เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่สิบ กล่าวถึงนายท่านเฉินผู้ยิ่งใหญ่หลังจากบุกแดนเทพอสูรไม่สำเร็จก็มีความคิดอยากก่อกวนให้แผ่นดินไม่สงบจึงเดินทางมายังแคว้นมู่ด้วยความเร่งรีบอย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นการคอยกำชับคนในสมาคมการค้าสกุลเฉินทีละร้านว่าให้ขึ้นราคาสินค้าในแคว้นหน้ายิ้มอย่างสุดกูขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกหากผู้ใดทำให้หน้ายิ้มโกรธจนกระอักเลือดได้นายท่านเฉินผู้นี้ยินดีจะมอบรางวัลจำนวนหนึ่งหีบหยกม่วงหากทำให้หน้ายิ้มบากหน้ามาขอเจรจาได้ให้สิบหีบหยกม่วงเห็นนายท่านยกยิ้มดุจจอมมารผู้เกรงโลกล่าจะสงบสุขหลิวหลิวผู้ถูกนายท่านผู้เฒ่าใช้ให้ตามดูความประพฤติของนายท่านคนปัจจุบันนางเดินทางตามทันนายท่านเฉินเมื่อสองวันก่อนพลันรู้สึกเวทนาเจ้าครองแคว้นมู่ขึ้นมาใต้ล่านี้เป็นศัตรูกับผู้ใดก็ได้เพียงแต่ไม่แนะนำให้เป็นศัตรูกับคนเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่เลิกรานายท่านเฉินเฮาคือคนประเภทนั้นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นประเภทที่กล่าวถึงนางเองก็ไม่ทราบว่าเจ้าครองแคว้นมู่และไท่อันหวังแห่งแคว้นเยี่ยสร้างความเจ็บช้ำใดให้คุณชายเฉินเฮาในกาลก่อนแม้ปัจจุบันนายท่านเฉินเป็นผู้นำสกุลแล้วเขาก็ยังชิงชังไม่เลิกราแค้นปานถูกแย่งภรรยาในคืนแต่งงานแค้นปานถูกแย่งมารดาไปเป็นนางบำเรออีกฝ่ายความชิงชังสิบปีไม่เสื่อมคลายเฉกเช่นการแต่งกายนายท่านของนางยังคงชอบสวมอาภรณ์สีแดงเช่นเมื่อยังเป็นคุณชายน้อยหลายปีมานี้นางเคยกล่าวเตือนหลายครั้งแล้วว่าการสวมอาภรณ์สีแดงนั้นทำให้ดูไม่ทรงภูมิไม่น่าเชื่อถือทว่านายท่านไม่เคยฟังนางแม้แต่ครึ่งคำจนนางครั้นจะกล่าวเตือนเสียแล้วนายท่านยังเหน็บแนมนางอีกว่าสวมอาภรณ์ขาวก็ไม่ทำให้จิตใจคนขาวสะอาดเช่นกันดังสำนวนซิ่วไฉพบทหารการใช้เหตุผลเจรจาไม่อาจพูดคุยกับกำปั้นหลิวหลิวเดินตามนายท่านเฉินเข้าไปในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งของสกุลเฉินที่ตั้งอยู่ในแคว้นมู่เตรียมน้ำให้อีกฝ่ายอาบมือเรียวสัมผัสน้ำว่าอุ่นดีหรือไม่ หลายครั้งนายท่านชอบกลั่นแกล้งกล่าวหาว่านางทำน้ำร้อนให้เขาอาบ หมายจะกักขังนางไว้ที่บ้านบรรพบุรุษไม่ให้ติดตามเขา อืม อุ่นน้อยกว่านี้สมควรเป็นน้ำเย็นแล้วล่ะ หลังเตรียมน้ำเสร็จ นางหยดน้ำมันที่กลั่นจากดอกถานลงไปในอ่าง กลิ่นหอมของดอกไม้และสีแดงฉานของกลีบเหมยกุยทำให้อ่างไม้อาบน้ำดูน่าอาบขึ้นแปดส่วน นายท่านผู้เรื่องมากน่าจะไม่มีข้อให้ติเตียนแล้วกระมัง หลังอาบน้ำเสร็จ หลิวหลิวยื่นอาภรณ์ให้อีกฝ่ายที่เดินเปลือยเปล่าออกมาจากถังอาบน้ำ นี่เป็นเรื่องชวนปวดหัวอย่างหนึ่งของสาวใช้ประจำตัวที่มีนายเป็นบุรุษ เพราะพวกเขามักจะไร้ยางอาย ตั้งแต่เกิดมานางคือสาวใช้ของกู่หวินจือ คุณหนูของสกุลกูจากหุบเขากิเลน นายเก่าของนางนั้นเป็นสตรี การประนิบัติอีกฝ่ายอาบน้ำเปลี่ยนอาภรณ์จึงไม่ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่เมื่อนางถูกส่งมาที่สกุลเฉิน กลายเป็นบ่าวรับใช้ประจำตัวคุณชายเฉิน นางรู้ดีอยู่ว่าอีกฝ่ายมีกิตติศัพท์เป็นจอมมารผู้ชื่นชอบการกลั่นแกล้งผู้คน ถูกต้อง วันแรกของการมีนายคนใหม่ นางถูกคุณชายเฉินต้อนรับด้วยเรือนร่างเปลือยเปล่า นางหวีดร้องลั่นอยู่ครึ่งค่อนวัน จากนั้นสงบสติอารมณ์ได้ จึงเตรียมตัวเตรียมใจรับมือครั้งใหม่อย่างดี ยามคุณชายอาบน้ำเสร็จ นางมองเขาคล้ายผักชนิดหนึ่ง มองด้วยใจเที่ยงธรรมว่านั่นคือเรือนร่างของบุรุษที่อีกไม่กี่สิบปีก็จะเหี่ยวย่น เพราะจิตที่แน่วแน่เที่ยงตรงของนาง เห็นหลายครั้งเข้าจึงกลายเป็นความเคยชิน เรื่องนี้สร้างความขุ่นเคืองให้ผู้เป็นนายอยู่ไม่น้อย เมื่อสวมอาภรณ์เบาบางสำหรับใส่นอน เฉินเฮ่ามองสำรวจตนเองพลางขมวดคิ้ว เจ้าว่าข้าผ่ายผอมลงหรือไม่ หากนายท่านผ่ายผอม ชาวแคว้นมู่เรียกว่าเหลือเพียงกระดูกเจ้าค่ะ หลิวหลิวเป็นผู้หนึ่งที่คัดค้านการขึ้นราคาสินค้าของผู้เป็นนาย ความชิงชังระหว่างบุคคลนั้นไม่ควรเกี่ยวพันถึงผู้บริสุทธิ์ ข้าคิดถึงนางจนซูบผอม นายท่านคล้ายไม่นำพาสิ่งที่นางกล่าว ทั้งยังโอดครวญถึงผู้ที่อยู่แดนเทพอสูร ช่างชวนให้ท้อใจโดยแท้ ในความมุ่งหวังอันสูญเปล่า มุ่งหวังอย่างดื้อรั้นไร้เหตุผล หลิวหลิวรู้สึกเห็นใจนายท่านผู้เฒ่าอยู่บ้าง ที่มีบุตรชายเช่นนี้ บิดาเฒ่าของข้าส่งเจ้ามาเกลี้ยกล่อมให้ข้าแต่งภรรยาถูกต้องหรือไม่ เจ้าค่ะ แล้วเหตุใดเจ้ายังไม่รีบเกลี้ยกล่อมข้า นายท่านเคยฟังบ่าวด้วยหรือเจ้าคะยายบ่าวต้องกระทำในสิ่งที่ไม่เกิดผล แม้แต่นายท่านผู้เฒ่า นายท่านยังไม่ฟัง แล้วบ่าวจะทำให้นายท่านเชื่อฟังได้อย่างไร พูดมากความไป นายท่านก็หาเรื่องส่งบ่าวกลับบ้านบรรพบุรุษ เฉินเฮ่ายกยิ้มอย่างพึงพอใจ ยกมือลูบไล้พวงแก้มของสาวใช้ ด้วยแววตายั่วเย้า ยังคงเป็นเจ้าที่รู้ใจข้า เรียกว่ารู้ไส้รู้พุงจะถูกกว่าเจ้าค่ะ หลิวหลิวคิดในใจ แต่มิได้กล่าวออกไป เรื่องกินเต้าหู้ของนายท่าน ก็เป็นเพียงการกลั่นแกล้งอย่างหนึ่ง หากนางเขินอาย หรือคิดไม่ซื่อกับเขา แน่นอนว่าภายในเจ็ดวัน เขาต้องขายนางออกไป หรือไม่ก็หาเรื่องแต่งนางให้ผู้อื่นเป็นแน่ การรับมือผู้ชื่นชอบความทุกข์ของผู้อื่น คืออย่าทุกข์ให้เขาเห็นความจริง นายท่านของนางก็มิใช่เจ้านายที่เอาใจยาก เขาค่อนข้างไม่ใส่ใจขนบธรรมเนียมด้วยซ้ำ วันดีคืนดีก็เรียกบ่าวไพร่มาร่วมวงสุรา ในฐานะสาวใช้ขั้นหนึ่ง นางเองก็ได้รับอานิสงส์ความใจกว้าง ในเรื่องความรู้จากนายท่านไม่น้อย นายท่านชังคนไม่รู้หนังสือเขาสั่งให้อาจารย์ท่านหนึ่งมาสอนนาง ผู้ไม่รู้ตัวอักษร นายท่านชอบเสียงพิณ และการร่ายรำของสตรี แต่เบื่อหน่ายคณิกา ที่เอาแต่จะปีนเตียง เขาก็ให้นางไปเรียนดีดพิณ วันว่างครึ้มอกครึ้มใจ ก็ให้นางดีดพิณ ให้สาวใช้คนอื่นๆเต้นระบำให้ชม นายท่านเป็นคนเรื่องมาก อาหารเค็มไปหน่อยก็ติ หวานไปหน่อยก็ว่า ทั้งยังบ่นว่าหากกินเหลือเป็นเรื่องไม่ดี เขาคีบกินสองสามคำ แล้วก็ส่งมาให้นางจัดการจนเกลี้ยง นายท่านชื่นชอบสาวงาม สาวใช้ประจำตัว จึงต้องสวมอาภรณ์ที่งดงาม บ่อยครั้งอาภรณ์นาง ราคาแพงยิ่งกว่าอาภรณ์ของคุณหนูบางบ้านเสียด้วยซ้ำ เขาวางแผนให้เจ้าอย่างไร เพียงให้เกลี้ยกล่อมเจ้าค่ะ หากอีกสามเดือนไม่สำเร็จ นายท่านผู้เฒ่าจะมีแผนที่สอง แผนใด นับวัน บิดาเฒ่าของเขายิ่งมีความคิดไม่เข้าท่า นายท่านผู้เฒ่ามิได้บอกเจ้าค่ะ ถึงยามนั้น หากบิดาเฒ่าของข้ายอมเปิดปาก เจ้าก็รีบส่งข่าวให้ข้าโดยเร็ว ทราบแล้วเจ้าค่ะ เจ้าเองก็อายุไม่น้อย อีกสี่ปีก็ถือว่าเป็นสาวเทื่อ บอกข้ามา เจ้าต้องตาต้องใจบุรุษบ้านใด ในฐานะผู้เป็นนาย ข้าจะเอาเขามาเข้าวิวากับเจ้า นายท่านเจ้าคะ สาวเทื่อเป็นคำหยาบเจ้าค่ะ แล้วเจ้าชอบพอบุรุษบ้านใด บ่าวยังไม่มีบุรุษที่ชอบพอ และคิดจะแต่งงานเจ้าค่ะ พี่สาวของเสี่ยวหลานแต่งออกไปเมื่อสองปีก่อน ปีนี้สามีนางรับอนุ พี่เหยียนหมี่ออกจากร้านผ้าของเราไปแต่งงาน แต่งออกไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว นางถูกแม่สามีข่มเหงประจำ บ่าวคิดว่าอยู่รับใช้นายท่านเป็นเรื่องดีที่สุดเจ้าค่ะ เจ้าไม่กลัวข้าแต่งภรรยาโมโหร้ายเข้ามาเล่นงานเจ้าหรือ ตราบใดที่นายท่านยังไม่ยอมแต่งงาน ชีวิตบ่าวย่อมไม่พบพานนายหญิงโมโหร้ายแน่นอนเจ้าค่ะ หลงไปชิงเป็นคนโมโหร้าย แต่นางไม่แต่งกับนายท่านมิใช่หรือเจ้าคะ ดับไฟซะ ข้าจะเข้านอน นายท่านหนอนายท่าน ฟังความเป็นจริงกลับขุ่นเคือง เฮ้อ หลิวกูเนียง นายท่านบอกให้เจ้าไปกวาดลานด้านหน้า ยังไม่ทันรุ่งเช้าดี ความอาฆาตของเฉินเฮ่าก็ตามติดสาวใช้อย่างรวดเร็ว หลิวหลิวเก็บที่นอน ชะโงกใบหน้าออกไปมองลานด้านหน้าโรงเตี๊ยม มีใบไม้ร่วงสองสามใบ แต่บนต้นไม้กลับมีบุตรชายวัยหกขวบของหม่าซื่อกำลังปีนต้นไม้ขย่มโยกไปมา ให้ใบไม้ร่วงยิ่งกว่าเดิม ยังต้องบอกอีกหรือไม่ว่าเป็นคำสั่งผู้ใด พูดไม่เข้าหูเล็กน้อย นายท่านก็ขุ่นเคือง จิตใจที่คับแคบนี้รักษาได้ยากอย่างยิ่ง หม่าซื่อมองตามสายตาของสตรีอ่อนวัยกว่า ด้วยสีหน้าลำบากใจ เห็นบุตรชายของตนโยกต้นไม้อย่างสนุกสนานแล้วไม่สบายใจ อย่างไรหลิวกูเหนียงผู้นี้ก็เป็นสาวใช้ขั้นหนึ่ง ทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากนายท่านหลายอย่าง มาวันนี้นายท่านขุ่นเคือง แต่กลับให้เป็นนางสองแม่ลูก ล่วงเกินหลิวกูเนียง เรื่องล่วงเกินผู้อื่นปานนี้ เหตุใดนายท่านจึงไม่ทำเองหนอ หากนายท่านกับหลิวกูเนียงดีกันขึ้นมา นางกับบุตรชายก็ถูกลากลงน้ำขุ่น เปื้อนความผิดจนล้างไม่ออก วางใจเถิด ข้ามิใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นเช่นนายท่าน ยังคงเป็นกูเหนียงที่เข้าใจ เช่นนั้นข้าจะรีบบอกให้เขาหยุด ท่านจะได้กวาดอย่างราบรื่น เมื่อกวาดลานด้านหน้าโรงเตี๊ยมเสร็จ หลิวหลิวก็สั่งคนไปปลุกนายท่านเฉินผู้ยิ่งใหญ่ สั่งพ่อครัวเตรียมอาหารเช้าตามปกติ ส่วนนางเรียกดูบัญชีของโรงเตี๊ยม นั่งอยู่ไม่ไกลนัก ผู้ดูแลโรงเตี๊ยมคือสามีของหม่าซื่อ เขาแซ่จาง หากจำไม่ผิด ชื่อจางจิ้นเวย เขายื่นบัญชีให้นางดูอย่างนอบน้อม เหล่าจาง เหตุใดรายจ่ายค่าสุราแพงกว่าเดือนก่อนยี่สิบตำลึง หลิวกูเนียง แคว้นมู่ยามนี้ขัดสนไปเสียทุกอย่าง ผู้เฒ่าให้คนไปซื้อจากโรงเตี๊ยมของเราในแคว้นเหอ จ้างคนคุ้มกันเพิ่มอีกสองคน จึงมีรายจ่ายมากกว่าเดิม ครั้งหน้าเหล่าจางก็เขียนบัญชีตามความจริง จ้างคนเพิ่มก็เขียนแยกออกมา หากเป็นผู้อื่นมาตรวจบัญชี เขาคงไม่ถามความ และอาจจะรายงานว่าท่านยักยอก ผู้แซ่จางทราบแล้ว ครั้งหน้าจะเขียนให้ถูกต้อง ไม่ละเลยเด็ดขาด กล่าวจบ จางจิ้นเว่ยก็หันไปมองสีหน้านายท่าน พบว่าอีกฝ่ายนิ่งเฉย ไม่แม้แต่จะขมวดคิ้ว ก็ใจชื้นขึ้นมาหลายส่วน รบกวนเหล่าจาง รวบรวมบัญชีของร้านค้าสกุลเฉิน ในเขตเมืองหลวงแคว้นมู่ มาให้ข้าดูสักหน่อย หากจะให้เดินทางไปครบทุกที่ เกรงว่าจะใช้เวลานาน หลิวกูเนียงวางใจ ผู้เฒ่าจะรีบรวบรวมมาให้โดยไว จางจิ้นเว่ยปาดเหงื่อ เมืองหลวงแคว้นมู่กว้างใหญ่ กว่าจะรวบรวมครบ ต้องใช้เวลา ชายสูงวัยผลุนผันออกไปโดยเร็ว ตั้งท่าว่าจะใช้คนไปตามทวงด้วยม้าเร็ว เพราะกิจการของสกุลเฉินมีมากมาย ครอบคลุมทั่วจักรวรรดิเทียนฝู หน้าที่เกี่ยวกับบัญชีจึงสำคัญมาก สกุลเฉินมีผู้ดูแลบัญชีหลายร้อยคน ทว่ามีผู้ตรวจสอบเพียงไม่ถึงร้อย หากผู้ดูแลบัญชีสมรู้ร่วมคิดกับผู้ดูแลร้าน ก็ต้องถูกผู้ตรวจสอบพบเจอความผิดปกติอยู่ดี เหล่าผู้ตรวจสอบนั้นหูไวตาไวเสียยิ่งกว่าผีร้าย ราคาต้นทุนสิ่งใดเท่าใดนั้น รู้ไปเสียหมด เมื่อในห้องเหลือเพียงนายบ่าว หลิวหลิวมองท่าทีการเขี่ยอาหารไปมาของผู้เป็นนายแล้ว ชวนให้ขมวดคิ้ว ในแคว้นมู่ ผู้คนด้านนอกนั้นอดอยาก แม้แต่ธัญพืชยังราคาแพง แต่นายท่านกลับเขี่ยอาหารชั้นเลิศไปมา อย่างน่าทุบตี นายท่านเจ้าคะ ว่าอย่างไร เฉินเฮ่าจ้องมองสาวใช้ ด้วยสายตาติดจะรำคาญ เขากินข้าวอยู่ นางไม่เห็นหรือ บ่าวจำได้ว่านายท่านชังชื่อบ่าว เพราะตัวอักษรหลิวที่เหมือนเจ้าครองแคว้นมู่ เช่นนั้นแล้ว อักษรไปของหลงกูเนียงล่ะเจ้าคะ ไปชิง ไปหลิว ไปเดียวกัน เหตุใดนายท่านไม่ชัง เฉินเฮ่าชะงักค้าง รู้สึกว่าก้างปลากำลังทิ่มคอ เห็นนายท่านสีหน้าไม่ค่อยดี หลิวหลิวเอ่ยอย่างอ่อนหวานว่า หากไม่อร่อย เช่นนั้นอย่ากินต่อเลยเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวจะเสียสุขภาพเอา หากนายท่านป่วยไข้ บ่าวคงปวดใจแย่ พูดจบ หลิวหลิวก็ให้คนยกอาหารออกไป โดยที่ตะเกียบยังคามือเฉินเฮ่าอยู่ ข้าเห็นผู้อพยพกลุ่มหนึ่งอยู่ไม่ไกล เจ้าเอาไปให้พวกเขาเสีย บอกว่านายท่านเฉินอยากทำบุญ นางกำชับด้วยถ้อยคำเปี่ยมเมตตา นายท่านเฉินผู้ยิ่งใหญ่หน้าแดงเป็นตับหมู สาวใช้นางนี้นับวันยิ่งเหิมเกริม ข่าวการเดินทางมาของเฉินเฮ่าแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วสี่ทิศแปดทาง นอกจากนี้ยังมีข่าวว่านายท่านเฉินจัดงานเลี้ยงสุรา เชื้อเชิญเหล่าขุนนางใหญ่ให้ไปร่วมไม่น้อย เดิมทีงานเลี้ยงสังสรรค์ก็เป็นเรื่องของชนชั้นสูงอยู่แล้ว หลายคนหาข้ออ้างว่ามาพบเพื่อฝากความห่วงใยไปยังนายท่านเฉินผู้เฒ่า ใต้หล้าล้วนทราบดีว่านายท่านเฉินผู้เฒ่านั้นเป็นคนกว้างขวาง ชั่วชีวิตกระทำแต่เรื่องดี เรื่องบริจาคทำบุญกับคนยากจน ล้วนแต่พยักหน้า บารมีของความใจบุญสุนทานนั้น ยากจะหาผู้ใดมาเทียม ข้อเสียอย่างเดียวของนายท่านผู้เฒ่าเฉินคือ ให้กำเนิดจอมมารร้ายที่เกรงกลัวโลกหล้าจะสงบสุข เป็นความจริงที่เฉินเฮ่าไม่ถูกกับฝ่าบาท ทว่าฝ่าบาทเป็นผู้ใจกว้าง ไหนเลยจะคิดเล็กคิดน้อย หากติดต่อกับเฉินเฮ่า อาหารเต็มโต๊ะ นักดีดพิณบรรเลง หญิงคณิกาคอยเอาอกเอาใจ มีหรือบรรดาชนชั้นสูงจะไม่สำราญใจ แต่เฉินเฮ่าก็ยังคงเป็นเฉินเฮ่า คอยกระแสปลุกระดมความโลภในตัวผู้คน อย่างถนัดปาก แต่ลอบยิ้มเยือกเย็นในใจ ด้วยความสมเพชน่ายิ้ม ที่มีขุนนางไร้แก่นสารสาระ และความจงรักภักดีคอยรับใช้ มีคนภักดีเพียงหนึ่ง ล้ำค่ากว่าการคำนับจอมปลอมของผู้คนนับร้อยนับพัน หลิวหลิวได้แต่เวทนาเจ้าครองแคว้นมู่ ในฐานะสตรีที่เกิดในจักรวรรดิเทียนฝู ผู้ใดบ้างไม่เคยชื่นชมมู่ไปหลิว เขาเคยเป็นดั่งสายน้ำที่รินไหล พาดผ่านจิตใจผู้คนอย่างอ่อนโยน เคยเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างเจิดจ้า จนยากจะหาผู้ใดมาเทียบเทียม แต่นั่นคือภาพลวงตา จิตใจที่ทะเยอทะยานของบุรุษ คือยาพิษที่กัดกร่อนเจ้าครองแคว้นมู่ อยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน จนสุดท้ายเขาเข้าสู่หนทางอันยากจะหวนคืน ท้ายที่สุดสูญสิ้นทุกสิ่ง ไร้หนทางให้หวนคืนสู่ความรุ่งโรจน์ สายตาคมกริบคู่หนึ่งทอดมองงานเลี้ยงสังสรรค์จากชั้นสองของเหลาสุรา จอกชายังคงความร้อนจนต้องเป่าอย่างแผ่วเบา ท่ามกลางความร้อนอบอ้าวของอากาศที่เปลี่ยนแปลง จิตใจของมู่ไปหลิวยังคงสงบนิ่งดุจสายน้ำ ไม่มีท่าทีโกรธเคือง ท่าทีไร้กังวลใจ กลับเป็นเวินเสินชิงที่นั่งมองอย่างไม่พอใจ คิ้วขมวดมุ่นไม่ยอมใคร สำหรับฮั่วอี้หราน นางมาเพราะเวินเสินชิงได้รับเงินช่วยเหลือจากทางบ้านแล้ว เขาคืนตำลึงเงินพร้อมดอกเบี้ยจำนวนหนึ่งให้นาง ทั้งยังเอ่ยปากจะเป็นเจ้ามือในวันนี้ กินอิ่มโดยไม่เสียตำลึง ใยนางจะไม่มาเล่า หากข้าสอบจ้วงหยวนได้ ข้าจะไม่มาคบค้าสมาคมกับขุนนางเหล่านี้ ช่างคล้ายมุกสิกหิวโซกลุ่มหนึ่งที่ถูกเฉินเฮ่าเอาอาหารมาล่อนัก คุณชายเวินสอบให้ได้ก่อนค่อยเอ่ยปากก็ยังไม่สาย ฮัวอี้หรานปราม เหตุใดจึงมั่นใจเพียงนั้นว่าตนเองจะสอบจ้วงหยวนได้ หากคุยโวมากไป วันนั้นกลับสอบไม่ได้ เกรงว่าจะขายหน้าจนอับอาย น้องอี้หราน เจ้าไม่รู้อะไร เมื่อก่อนสกุลเวินเราเคยรับใช้ราชสำนัก ความรู้ที่สืบทอดมาทำให้ข้ามั่นใจเหลือเกินว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นของข้า เจ้าประเมินความสำคัญของสกุลเวินเราต่ำไป เจ้าไม่รู้หรือว่าฝ่าบาทองค์กรพยายามเรียกคนสกุลเวินกลับมารับใช้บ้านเมือง เพียงแต่ยามนั้นพวกเราไม่พยักหน้าตกลง เพราะเกรงภัยจากการชิงบัลลังก์ของเหล่าหวางจื่อทั้งสาม ทว่าป้ายทองขอเข้าเฝ้ายังคงศักดิ์สิทธิ์เสมอ ข้าเห็นว่าข้าเป็นปัญญาชนผู้หนึ่ง แต่แผ่นฟ้าด้วยมือเดียวจะเป็นการเอาเปรียบผู้อื่นที่ตั้งใจเช่นกัน อืม คนบ้านป่าเช่นข้าจะทราบเรื่องสายสนกลในได้อย่างไร กะลียุคสร้างผู้กล้า ข้าเองก็หวังว่าตนเองจะช่วยเหลือบ้านเมืองได้บ้าง เหตุใดท่านจึงมุ่งมั่นอยากเป็นขุนนางปานนั้น จักรวรรดิเทียนฝูยึดกฎปลาใหญ่กินปลาเล็ก วัดกันด้วยพลังยุทธ สกุลเวินเป็นหนึ่งในชนชั้นสูง ข้าเกิดมาในสกุลที่ผู้คนนับหน้าถือตา ทว่าด้านพลังยุทธกลับไม่ประสบผล หลายปีผันผ่านยังเป็นเพียงยอดยุทธชั้นหก หากข้ายังเอาดีไม่ได้ บิดามารดาก็ต้องถูกกดข่มด้วยสายตาดูแคลนจากผู้คน ข้าจะทำให้เสียชื่อเสียงสกุลมิได้ เกิดมาบนกองเงินกองทอง ย่อมต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ภาระที่ต้องแบกรับ แต่อย่างไรขุนนางเหล่านี้เพียงมาสังสรรค์กับบุรุษที่ชื่อเฉินเฮ่า ท่านตั้งท่ารังเกียจเกินไปกระมัง เวินเสินชิงหัวเราะเล็กน้อยในความไม่รู้เรื่องราวของนาง ฮึ น้องอี้หราน ใต้หล้านี้คงมีเพียงเจ้าที่ไม่ทราบว่าเฉินเฮ่าผู้นั้นชิงชังฝ่าบาท นอกจากชิงชังฝ่าบาทแล้ว เขายังชิงชังเยี่ยหานตง ไทอันหวางแห่งแคว้นเยี่ย เยี่ยจือหลี หนิงหวางซื่อจือแห่งแคว้นเยี่ย อูหมิงฉีแห่งเผ่าวารี ผู้ใดที่มีดีกว่าเขา เขาล้วนชังทั้งหมด นอกจากนี้เขายังเป็นจอมมารร้ายที่ชื่นชอบความทุกข์ของผู้คน เกรงว่าหาทางเล่นงานคนฝั่งแคว้นเยี่ยที่สนิทสนมกลมเกลียวกันมิได้ จึงมาหาทางเล่นงานฝ่าบาทเราที่โดดเดี่ยวเสียมากกว่า เขาทุ่มเทปานี้เพื่อความสำราญใจ สกุลเฉินทำการค้าครอบคลุมทั่วจักรวรรดิ ตำลึงเงินเท่านี้หาได้ทำให้เฉินเฮ่าขมวดคิ้ว ดูคล้ายเขาจะกินอิ่มจนว่างงานจริงๆ ฮัวอี้หรานมองไปยังงานเลี้ยงสังสรรค์ บุรุษอาภรณ์แดงผู้นี้ดูท่าจะว่างงานเกินไป แต่ที่เวินเสินชิงกล่าวก็ถูก มองจากไกลๆ ยังเห็นอยู่ว่ามีกลิ่นอายของอสรพิษ เขารูปงาม แต่งามแบบเจือด้วยความเป็นมารร้าย ดังดอกไม้กินแมลงก็ไม่ปาน รูปงามเย้ายวน แต่ไม่ควรครอบครอง บุรุษที่ชอบสวมอาภรณ์แดง ในนวนิยาย มักจะได้รับบทผู้ร้าย เอาล่ะ นางเชื่อว่าเขาคือผู้ร้ายเอาไว้ก่อน ก็ไม่เสียหาย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ